สวัสดีครับ Off Channel แหม Off มาแต่วัน วันนี้นะฮะ มาดูของที่พี่จัดมาเพียงหนึ่งเดียว <laughs> จากห้างเซ็นทรัลเวสเกตเมื่อวานนี้นะ พี่ก็สงสัยตัวเองกันตอนไปนั่งกินบุฟเฟ่ว่า เฮ้ยทำไมฉันถึง ซื้ออย่างเดียววะเออ ก็ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่าพี่สั่งของจากเน็ตเยอะมาก <laughs> สั่งมาแบบ แพงหลาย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 จนคิดว่าเฮ้ย ซื้อของเล่นเยอะแล้วนะ นะมันสิทธิ์ใจสำนึกบอกว่าให้ซื้อ น้อยๆหน่อยเถอะแก เอาไปกินบ้างเถอะนะก็เลยเอาเท่านี้ก่อน นะฮะมารอรับของที่บ้านแล้วกัน <laughs> ว่าไงนะครับ เรื่อง Black Panther ว่าไงอ่ะพี่ฟาน ผมลืมบอกว่าอะไร เรื่องอะไรครับ เรื่อง Black Panther บอกมา ลืมเรื่องอะไรนะครับ Superman ฮีโร่รวมพลัง นี่ตั้งชื่อตามนี้ Hero Unite แปลว่าดูฮีโร่รวมพลัง Superman นะครับ ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร ก็นี่ Superman Hero Unite นะเป็นลายของ Spin Master เอาว่า นักแสดงเขาเสียชีวิตไปแล้วเฮ้ย คุยกันตั้งนานแล้วเธอ เออ แต่พี่คุยกับคนอื่นนะ พี่ทำคลิป เอาไปแปะไว้ในชุมชนด้วยว่าพี่เคยรีวิวงาน Black Panther นะครับ ก็ Chadwick Boseman เสียชีวิตไปนะ หลายเดือนแล้วครับ นะโอเคนะนี้พี่ได้มาเมื่อวานนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ลดไปร้อยหนึ่ง เขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นลายของ Superman เป็นงานของค่าย อ่า เป็น ดี ซี Superman Warner Brothers เป็นค่าย Spin Master Toy นะครับ ออฟเคยเห็นงานนี้ไหม ต้องเคยดิ ที่ห้างอะนะ นะครับ ดี ซี ปั๊บมีอะไรให้เล่นสนุกสนุกด้วยเป็นของลุ้นนะฮะ ก็พี่เคยมีตัวหนึ่งแล้วซูเปอร์แมนแต่ว่าเป็นตัวแบบใสๆ ซึ่งตอนแรกพี่ก็ไปซื้อ เฮ้ย เอาซูเปอร์แมนด้วยดาร์กไซด์ด้วย แต่พี่มาดูกล่องเดียว เฮ้ย คือตัวกล่องคู่มันจะตัวใสๆแบบไม่เป็นมันๆนะไม่ใช่ใสแวบๆแต่ตัวนี้มันจะเป็นสีฟ้าด้านๆนะ พี่ไปดูเออก็ดีนะครับ พี่ก็เลยต้องจัดมาอีกตัวหนึ่งนะฮะไอ้คุณจะจัดตัวเดียวกันแล้วแต่คุณกล่องคู่เหลือเยอะเลยนะครับ อันนี้เหลือสามเมื่อวานตามคลิปสามก็เลือกตัวที่ลงสีดีที่สุดในสามตัวตรงไหนตรงมือตรงตาตรงอะไรนะเอาว่าไง ปีนี้เรา ปีนี้เราสูญเสียเราสูญเสียไม่สวนเสียไปเยอะนะครับ สตรีมเมอร์สองคนนะครับแล้วก็กัน นัก นักแสดงหนึ่งคน ก็ครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับการสูญเสีย แต่คนเรามันก็ต้องชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็ต้องมีการได้มาแล้วก็มีการสูญเสีย นะโอเคเราคนที่ยังอยู่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปบ้าคม <laughs> ครับ นะปีที่แล้ว ก็ยังปีนี้อยู่ดิที่ผ่านมาพี่ก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะก็พยายามฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้เหมือนเดิมนะ จากการที่ใช้ชีวิตอย่างไม่บรรยะบรรยังไม่หลับไม่นอนนะ ก็ทำให้ล้มป่วยนะครับแต่ก็ดีขึ้นละรู้ว่าคนเรามันจะต้องมีอะไรที่ประมาณตน นะฮะหัดยับยั้งชั่งใจในทุกเรื่อง โอเคนะจะมาเปิดกันละ นะครับนี่ พี่ลืมไปแล้วนะพี่เปิดไงแต่จำได้ว่ามันเปิดนี่ตรงนี้ มีมีดมาด้วยทำไมก็ไม่รู้ต้องใช้ไหมล่ะ ฉีกได้เลยไหมไม่ต้องใช้มีดฉีกเลย เอาออฟว่าไปเรื่อยๆ ฉีกเลยก็ได้ไม่ต้องใช้มีด นะครับนี่ มันก็ต้องใช้มีดตัดสกอตเทปตรงนี้นะ ครับมีดน่ากลัวเชียว น้องๆหนูๆใช้มีดให้ผู้ปกครองช่วยนะฮะนี่ตัดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับเรียบร้อยเราก็จะเปิดเผยออกมาโอ้มีตัวนี้พี่อยากจะจัดอยู่ ที่เซนทรัลเวสเตทเหลือตัวเดียวนะคือชาแซม นะครับเป็น Superman กับชาแซม หรือว่ากัปตันมาเวลนะเขาจะเรียกเก่าๆหรือมีเหตุผลเรื่องลิขสิทธิ์เขาเลยเรียกว่าชาแซมนะตอนแรกเขาชื่อกัปตันมาเวล นะครับ ต้องให้พี่ อ๋อโอเคนะ โอเคโอเค นะครับก็ถ้าเกิดว่าจะแกะก็ดึงตามนี้ก็จะเป็นการ์ดแต่เพียพี่ขอเก็บไว้ในแพ็คแบบนี้นะ แล้วแต่คุณนะครับฉีกเอาออกมาเป็นแผ่นกระดาษพี่ก็อย่างนั้นแหละคือพี่อยากจะเก็บแพ็คไว้ด้วยแล้วก็ถ้าพี่แกะดึงไอ้นี่ออกไปแล้วก็มันมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะเก็บแพ็คไว้ไง <laughs> พี่เลยเออ อ๋อถ้าใครถามว่าเก็บไว้ทำไมเนี่ยอ๋อมันมีการ์ดอยู่ครับผมเลยต้องเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้ใครจะถามมา <laughs> นะครับว่าจะเก็บไว้ทำไมนะเดี๋ยวมาดูกัน ก็ แกะตัวมาก่อนนะกัน นะครับพี่ก็เล็งๆดูนะเฮ้ยถ้าคุมมันขยับได้ไว้ ที่จำได้คือมันแกะเข้าด้านในถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าไม่ใช้มีดจะแกะได้ไหม นะครับก็เห็นหลายช่องเขาก็แกะพังไปเลยนะแต่พี่อยากจะเก็บ แพ็กเกจไว้นะฮะก็แซมแบบนี้นะ ครับมันรูดไป ก็จริงๆ Spin Master น่าจะทำแพ็กเกจมาให้แบบไม่ต้องฉีกก็ดีเหมือนกัน <laughs> นะครับโอเคก็ได้ประมาณหนึ่งนะ เดินขึ้นไปด้านบน จริงดึงอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า นะครับก็พอจะโอเคอยู่ ข้างในก็เป็นแบบ แกะแต่ละอันเนี่ยไม่เคยจะเหมือนกันเลยพี่ <laughs> โอเคนะตั้งไว้ นะครับก็เป็นตัว ฟิกเกอร์ Superman กับ ผ้าคลุมที่ พี่ห่วงผ้าคลุมมากเลยเพราะว่าตัวก่อนที่ได้มาผ้าคลุมมันมีรอยลุ่ยไง แล้วมันจะหลุดไปเรื่อยเลยแต่ว่าตัวนี้อ่ะผ้าคลุมสวยเลยนะ โอเคครับโล่งๆโปร่งๆนะครับ เพลง Superman ตึ๊ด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  โอเคนะครับเดี๋ยวแกะออกมาเลย แกะตัวมันเลยเอาขาก่อน แต่พี่พี่ว่าจุดขยับเขาดีนะแน่นหนาดีนะครับที่เล่นมาก็หลายตัวแล้วนะออฟเคยดูไหมสักครั้งหนึ่งอ่ะ เคยดูสักคลิปสักคลิปหนึ่งไหมที่พี่รีวิวงานเนี้ย รีวิวไปหลายตัวแล้วนะ ครับตัวที่พี่จะจัดต่อไปก็น่าจะเป็น กัปตันชาแซมแน่นอน <laughs> นะครับมีเหตุผลแล้วตอนแรกพี่จะเอามีอีกหลายตัวเหมือนกันที่ไม่ได้ไม่เก็บโอเค นั่งไว้ก่อน <laughs> อันนี้พี่เก็บไว้ในนี้ เดี๋ยวมานะครับมีคนมาแป๊บนึง
ครับว่าไงครับ
ของรายการสดก็อย่างเงี้ยนะมีคนมาส่งพัสดุครับ มีของมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วเป็นพัสดุเป็นแฟลชนะก็ไม่รู้อะไร นะครับโอเคนะเดี๋ยวไว้ว่ากันต่อไป อ๋อแฟลชน่าจะเป็นดราก้อนบอล อ่ะถึงไหนกันละออฟยังอยู่ไหมเนี่ย ครับ โอเคนะ ครับ Superman ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาในท่านั่งเลยโคขาแน่นๆเลย แกะเลยเหรอ <laughs> เอางั้นเลยเหรอ เอาแกะพัสดุก่อนละแล้ว Superman เอาไว้ก่อนละ โอเคโอเคเอาเอาเอาตามใจแกเพราะแกมาเอาสองคนนะ เดี๋ยวเราจะพัก Superman ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดูพัสดุที่เพิ่งมาเมื่อกี้ก่อนละกัน <laughs> เสร็จแล้วเราจะมารีวิวต่อนะ นะครับเอาท็อปว่าไง มีของให้เอาไงนะ มีของให้ซูมอีกใช่ใช่ใช่อีกแล้ว แต่ก่อนอื่นมาดูพัสดุกันก่อนละกันนะครับ พัสดุที่มึงเพิ่งมาเมื่อกี้นะส่งแฟลชมาคืออะไร ครับ เฮ้ยช่องอื่นไม่มีอย่างนี้นะทำตามใจเลยนะ ตามใจคนเลย นะครับเขาอยากดูพัสดุที่มาเมื่อกี้นะครับนี่ฉีกให้ดูเลยมันคืออะไร นะครับมันคือ bubble นั่นเอง <laughs> นะ เมื่อวานไปที่เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย รุ่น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 หลังๆไอ้รุ่นรุ่นพวกนี้ไม่มีขายละ นะครับมาดูกันว่าคืออะไร ครับ เอา bubble มา ดราก้อนบอลดราก้อนบอลโอ้โหขอ bubble มาหรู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 หลาหลา นี่คุยร้อนด้วยทำไมร้อนไม่รู้สงสัยในรถมันร้อนมั้ง นะครับส่งแฟลชมานะก็มาไวเหมือนกัน นะครับก็คือ งานดราก้อนบอล เป็นคุริลินนะครับ สามีของ มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปดแต่พี่ว่าตัวมันสูง <laughs> สูงทีเดียวนะแต่ว่าคุริลินเขาต้องเตี้ยใช่ไหม แต่ก็เอาเถอะดูสง่าดีเหมือนกันนะอย่าซีเรียสมาก นะครับเป็นคุริลินมีมือเปลี่ยนมาให้สองมือแต่ไม่มี part แสกเสริงอะไรให้ นะครับรูปข้างกล่องก็หล่อๆนะ นะครับเป็นคุริลินก็อยู่ใน ซีรีส์ที่สิบสี่นะครับ ก็เป็นคุริลิน โอหัง นะครับสำหรับเจ้า พิกโกโลตัวนี้ก็อยากได้ นะ ตัวนี้ซื้อไปแล้ว เป็นคุริลินนะก็เก็บไปเรื่อยๆครับ คุริลิน โอเคนะ ไหนข้อข้องใจแล้วเมื่อกี้อะไรใครมานะครับเดี๋ยวมาดู Superman กันต่อ สำหรับคุริลินเก็บไปก่อน Dragon Ball Dragon Ball แอชเด โอเคแต่ Superman ตัวนี้หล่อจริงๆนะฮะ โฟกัสสิเธอ นะครับหน้าตาหล่อเหลาเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ผ้าคลุมสวยเลยนะ ผ้าคลุมตัวที่กล่องคู่ของพี่มันมีลุ่ยไงพอลุ่ยปุ๊บมันไปต่อเรื่อยเลย <laughs> อันนี้ผ้าคลุมสวยเลยนะซึ่งพิธีการที่ผ้าคลุมมันลุ่ยนะพี่ใช้ไงวะพี่ก็ใช้ไฟแช็กลนเลย <laughs> ครับก็โอเคนะ นะครับแต่ตัวนี้สวยๆก็โอเคเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มนะที่ว่า ผ้าคลุมสวย ไม่ต้องทำอะไรละ เห็นรอยลุ่ยอีกแล้วกู <laughs> มีรอยลุ่ยๆอย่างเงี้ยนิดนึงนะฮะแต่คงไม่ทำอะไรหรอก เนี่ยอย่างเงี้ยพอลุ่ยๆมันจะไปเรื่อยเลยอ่ะตรงเนี้ย ก็ไม่รู้น่าจะเป็นวัสดุที่เขาต้องใช้ไงเพราะว่ามัน จะต้องมีการปริ้นสัญลักษณ์ Superman ลงไปไงมันก็เลยต้องใช้วัสดุที่ เป็นผ้านิดนึงเป็นผ้าเลยนะแต่ว่าของ ตัวอื่นๆจะเป็นไวนิลเพราะว่ามันเป็นไม่ต้องไม่ต้องมีลายปริ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยจะมีลุยๆนิดๆนะแต่มันน้อยน้อยน้อยมากถ้าเทียบกับตัวที่พี่ได้มา โอเคนะก็ถ้าเล่นก็ต้องระมัดระวังผ้าคลุมหน่อย นะครับ เพราะมันเป็นผ้านะ แต่สวยไหมสวยนะเออสวยสวย ไม่สวยสิก็เป็นซุปผู้ชายหล่อๆนะฮะเดี๋ยวมาดูไปปิดกันก่อนก่อนที่จะดูกล่อง จะดูไอ้ตัวที่สุ่มนะว่ามันจะได้อะไรมาบ้างนะสามกล่องนั้นนะ ครับมาขอยืนไว้ตรงนี้ อันนี้ใบของเขาใบแนะนำสินค้านะครับก็ไม่รู้ wave สอง wave สามอะไรจะมาป่ะนะ ก็อยากให้มาพี่อยากได้ตัว Lex Luthor นะตอนนี้กับ Wonder Woman ก็ มีคนลงขายใน Facebook นะที่บอกเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าหาไม่เจอ แม่แห่หน้าเตะจริงๆเอามาลงขายคือบอกหาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอไม่รู้เอาไว้ไหนเอาแล้วกัน แต่เอามาลงขาย mission ต่างๆนะครับหนึ่ง น่าจะเป็น Daily Planet นะครับนี่น่าจะเป็นต่างดาวหรือเปล่านี่น่าจะเป็น Gotham นะนะอันนี้น่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ บนโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ สี่ mission แล้วก็นี่หนึ่งสองสามสี่ ในไลน์นะ มีชาแซมด้วยชาแซมนี่มีบิลลี่แบทสันมาให้ด้วย Superman The Flash นะครับไซบอร์กนะไซบอร์กอยู่นะมีอาวุธเหมือนปืนให้ด้วย แล้วก็มี The Flash Aquaman กับ Black Manta เป็นกล่องคู่นะรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็ Superman กับ Darkseid ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ Darkseid ตัวนี้เจ๋ง นะครับก็ไม่แน่ใจว่าตัวของ Darkseid กับ Black Manta จะออกเป็นเดี่ยวไหม นะครับแต่ว่าเห็นในรีวิวใน YouTube คือ Aquaman ตัวนี้มีแพ็คเดี่ยวมาแล้ว Superman มีแน่นอนแต่ว่ามีความต่างกัน คือตัวแปะกล่องคู่จะเป็นแบบใสๆ คือมีความมันวาวในชุดในตัวแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบปกตินะ ซึ่งที่ชอบตัวนี้มากกว่า นะแต่ Aquaman พี่ไม่แน่ไม่ทราบว่ามันมีความต่างกันตรงไหนกับกล่องเดี่ยว ประมาณนี้นะ เอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้พับ นะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันก่อนที่จะมาดูจุดขยับของตัวนี้ นะครับมันสนุกจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะมาลุ้นนะว่าจะได้อะไรบ้าง นะครับก็เจาะลงไปเลยเออ ก็ กล่องมันจะต้องฉีกนะฮะทำลายแต่ว่ามันก็ให้มัน น้อยๆหน่อยละกันนะครับ โอเคที่หนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม มันจะไออาวุธที่มันจะได้มันจะมีความต่างกันด้วยนะ คือถ้าคนซื้ออาจจะได้อาวุธไม่เหมือนพี่หมายความว่าเป็นอาจจะเป็นพวกสีพวกอะไรพวกนั้นอาจจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะโอเคครับออกแล้วสามกล่องมาลุ้นกัน นี่แกะไม่ค่อยดีเลยเว้ย <laughs> นะครับอันแรกที่ได้มาก็คือ เป็นชุดเกราะนะพี่ดูแล้วเหมือนกับกล่องคู่แต่สีเนี่ยไม่แน่ใจเป็นชุดเกราะนะครับที่ใส่ นะครับมีความยืดหยุ่นนะเกราะ ก็จะประมาณนี้นะชุดเกราะ ไป อันที่สองก็จะเป็น อ๋อ เป็นคริปตันไนท์นะครับคริปตันไนท์ แต่พี่ว่ามันน่าจะมันจะมีที่จับตรงนี้นะมันน่าจะ ใสๆน่าจะเหมือนกว่านะคริปตันไนท์เขียว ไปจับ ข้างจะแน่นไว้ โอเคนะประมาณนี้นะฮะ ก็มาดูอันที่สามกันว่าคืออะไร อ๋อโอเคก็คล้ายๆกับตัวที่เคยได้มา คือ เป็น ตานะครับ ตาเลเซอร์ของ Superman นะ ใส่ที่หัวนะตานะ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับ เรียกว่าของแถมแล้วกันนะครับของแถมก็จะได้เท่านี้นะครับเป็นชุดเกราะเป็นตาเลเซอร์ ครับแล้วก็เป็นคริปตันไนท์สามอย่างนะดูตัว Superman กัน โฟกัสสิ อ่ะว่าไงกันบ้างโอ้ยพิมพ์กันไปยืดยาว ละไปละโอเคครับ เดี๋ยวผมต้องไป ทำการบ้านโอเคทำการบ้านซะเออครับ โอเคใครยังอยู่คนหนึ่ง ท็อปยังอยู่ใช่ไหมโอเคมาสไรเดอร์คืออะไร อ๋อมีของให้ลุ้นอีกแล้วโอเคนะ หัวก็จะมีจุดขยับนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้แต่ว่าก้มขึ้นลงอะไรไม่ได้นะ แขนกลางได้นะ ก็ไม่มีไบเซ็ปนะครับมีงอศอกได้ งอศอกได้แล้วก็ งอได้แล้วก็หมุนศอกได้ด้วยนะ ครับตรงเอวไม่มีจุดหมุนนะครับขาไปด้านข้างได้เท่านี้นะ ครับแล้วก็ต้นต้นขานะครับมีจุดตัดด้วย แล้วก็งอเข่าได้ แล้วก็หมุนได้นะงอได้หมุนได้นะครับจุดขยับเท่านี้นะก็ไม่เยอะไม่น้อย นะครับก็สามารถมา action ได้ประมาณนึงนะครับสำหรับ Superman นี่นะครับดูรอบๆกัน แต่ว่า <laughs> ก็ดีแต่ว่าพี่รู้สึกอะไรไหมกับของของแถมพวกนี้พี่ เฉยๆมากนะแต่มันเด็กๆอาจจะชอบแต่ว่าสำหรับ Superman พี่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ นะคริปตันไนท์ก็เอาไว้ถือ ก็เก็บเก็บไว้นะฮะ ตัว figure นะที่พี่อยากได้ นะครับก็คงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว Superman บุรุษเหล็กแห่งคลิป <laughs> ชื่อคลิปอย่างนี้ป่ะไม่รู้ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.